สวัสดีค่ะ พบกับเป้ที่ช่อง Southern2car นะคะ คลิปนี้นะคะเป้จะพูดถึง 8 เหตุผลนะคะ ที่รถเกียร์ธรรมดาดีกว่าเกียร์ออโต้จะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะรถเกียร์ออโต้นะคะเริ่มมีออกมาจำนวนมากยิ่งขึ้นนะคะจนทำให้รถเกียร์ธรรมดาเนี่ยนะคะเริ่มหลงเหลือน้อยลงทุกทีนะคะและถามว่าทำไมนะก็ยังมีหลายๆคนนะคะไม่ว่าหญิงหรือชายนะคะที่ขับรถเก่งๆเนี่ยก็ยังชื่นชอบในการใช้รถที่เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่นะคะมีข้อดียังไงเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ ข้อแรกนะคะเพราะว่ารถเกียร์ธรรมดาเนี่ยค่ะเริ่มจะหายากขึ้นทุกวันนะคะจริงๆแล้วนะคะถ้าย้อนไปเมื่อ30 ปีที่แล้วนะคะรถยุโรปหรูๆนะก็ยังคงเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่นะคะแต่ในปัจจุบันเนี่ยแทบจะหารถป้ายแดงที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะค่อนข้างจะยากมากเต็มทีนะคะถึงต่อให้มีก็อาจจะไม่ใช่รุ่นที่ถูกใจนะคะรถเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็เลยเข้าขั้นกลายเป็นรถที่หายากนะคะแม้ว่าจะเป็นรถบ้านๆนะคะไม่ได้มีความพิเศษอะไรก็ตามนะคะแต่เชื่อหรือไม่คะว่า ในตลาดรถมือสองนะคะกลับมีผู้ที่มองหารถเกียร์ธรรมดานะคะโดยเฉพาะเลยนะคะจนกลายเป็นนะคะ rare item ที่ต้องอาศัยความไวนะคะในการช่วงชิงมาครอบครองกันเลยทีเดียวนะคะข้อ2นะคะให้การควบคุมได้ตามใจสั่งนะคะจริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้นะคะไปเชื่อว่าทุกคนที่เคยขับรถเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะรู้ดีนะคะโดยเฉพาะบางคนเนี่ยที่ชอบเร่งเครื่องตอนแซงนะคะจะรู้เลยว่าโอ้โหมันทันใจกว่านะคะแล้วก็ขับสนุกกว่ากันเยอะนะคะบางทีเราอยากจะขับแบบเร่งเครื่องแรงๆนะคะให้รอบเครื่องมันแรงๆไปเลยนะคะหรือบางทีเรารู้สึกว่าอยากจะสโลว์อ่ะนะเน้นความประหยัดแบบช้าๆสบายซอฟต์ๆนะคะแถมไม่ต้องมาคอยกังวลนะคะเรื่องอายุการใช้งานเหมือนกับการเปลี่ยนเกียร์แบบว่ารถเกียร์ออโต้ด้วยนะคะข้อ3นะคะถ่ายทอดกำลังเครื่องยนต์ได้เต็มที่กว่านะคะชุดเกียร์นะคะมีหน้าที่หลักในการถ่ายทอดกำลังจากเครื่องยนต์ไปสู่ล้อนะคะแต่ระบบเกียร์อัตโนมัติก็มีชิ้นส่วนมากมายที่ทำให้สูญเสียกำลังได้มากกว่าเกียร์ธรรมดาจึงเป็นสาเหตุทำให้นะคะรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะจึงมีอัตราเร่ง และ top speed ด้อยกว่าเกียร์ธรรมดาแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันก็ตามนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของเกียร์ออโต้นะคะ และข้อ4นะคะขับรถเกียร์ธรรมดาเป็นเนี่ยคุณจะขับอะไรก็ได้อันเนี้ย ตัวเป้เองก็ผ่านมาแล้ว <laughs> เพราะว่าเคยขับเป็นคันแรกก็มาจากเกียร์ธรรมดานะคะแล้วก็เริ่มพัฒนามาเป็นเกียร์ออโต้ก็เลยเข้าใจความแตกต่างนะคะดังนั้นคนที่เคยขับมาแล้วเนี่ยจะรู้ดีเลยว่าแบบไหนเป็นยังไงนะคะแตกต่างกันขนาดไหน หากคุณนะคะเป็นคนที่สามารถขับรถเกียร์ธรรมดาได้นะคะแล้วก็หันมาขับรถเกียร์ออโต้นะคะแน่นอนค่ะมันจะมีความง่ายมากๆนะคะที่จะมาขับเกียร์ออโต้นะคะถ้าเราเนี่ยไม่เคยฝึกขับรถเกียร์ธรรมดามาก่อนเลยนะคะก็ต้องใช้เวลาและความพยายามเนี่ยค่อนข้างมากหน่อยนะคะนั่นแปลว่านะคนที่ขับรถเกียร์ธรรมดาเป็นเนี่ยก็สามารถขับรถได้แทบทุกประเภทที่มีบนโลกใบนี้เลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะข้อ5นะคะรถเกียร์ธรรมดาประหยัดเงินกว่านะคะข้อนี้น่าจะเป็นข้อสำคัญเลยแหละนะคะที่ save เงินในกระเป๋าทุกคนนะคะแม้ว่าปัจจุบันนะคะจะมีการพัฒนาเกียร์ออโต้ให้มีความประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะคะมากกว่าแต่ก่อนแต่ส่วนมากก็ทำได้ดีที่สุดก็เพียงแค่เทียบเท่ากับรุ่นเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะทั้งที่เกียร์ธรรมดาก็แทบไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากเลยนะคะเกิดขึ้นในช่วงหลายสิบปีผ่านมาแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะถ้ามองในแง่ของค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษานะคะเกียร์ธรรมดานี่นะคะก็ยังมีความได้เปรียบมากกว่าอยู่ดีนะคะเนื่องจากถ้าไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะแถมยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนานทนทานมากๆนะคะ ถึงขั้นเครื่องยนต์พังก่อนแต่เกียร์ยังอยู่ก็มีนะคะ ข้อ6นะคะรถเกียร์ธรรมดาจะถูกยืมใช้น้อยกว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็น ถ้าคนรักรถดีกว่าเนาะถ้าเรียกว่าคนรักรถเนี่ยโอ้โหข้อนี้น่าจะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆสำหรับเขานะคะเพราะไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะจะขับรถเกียร์ธรรมดาเป็นดังนั้นนะคะถ้าหากคุณมีเพื่อนฝูงนะคะหรือว่าคนในครอบครัวนะคะที่มักชอบยืมรถไปขับบ่อยๆนะคะและถ้าเกิดว่าเขาคนนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงไปยืมรถคนอื่นแทนเพราะว่าขับรถเกียร์ธรรมดาไม่เป็นเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นการดีมากถ้าเรามีรถเกียร์ธรรมดาอยู่ในบ้านของเรานะคะโอเคแล้วก็ข้อ7นะคะรถเกียร์ธรรมดาเนี่ยมีโอกาสหายน้อยกว่าข้อนี้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นรถกระบะนะคะก็คงไม่มีผลอะไรเพราะว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ยยังคงได้รับความนิยมในรถประเภทนี้นะคะแต่สำหรับรถเก๋งทั่วๆไปแล้วนะคะมีโอกาสสูงที่หัวขโมยจะหันไปเลือกรถเกียร์ออโต้แทนนะคะเพราะว่าสามารถปล่อยขายง่ายแยกชิ้นส่วนอะไรก็ง่ายนะคะเว้นแต่ว่านะคะรถของเราเนี่ยจะอยู่ใน top list ที่มีความต้องการสูงนะคะจนกระทั่งว่าเข้าตาโจรนั่นเองนะคะทำให้สูญหายได้นั่นเองแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะข้อ8นะคะราคามือ2ถูกกว่าเกียร์ออโต้นะคะอันนี้หลายๆคนทราบดีรถเกียร์ธรรมดาในตลาดมือ2ส่วนใหญ่นะคะจะมีราคาถูกกว่าเกียร์ออโต้ตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนบาทเลยนะคะ ดังนั้นนะคะจึงมีโอกาสได้เลยที่ว่าเราจะสามารถได้ของราคาถูก นะคะเพียงแค่เราเนี่ยนะคะยินดีที่จะขับรถเกียร์ธรรมดาเท่านั้นเอง อีกทั้งนะคะรถเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็มักจะมีผู้ครอบครองที่เป็นผู้สูงอายุนะคะจึงทำให้รถหลายๆคันนะคะยังอยู่ในสภาพดีนะคะหรือที่เรียกง่ายๆว่าโหขับมามือเดียวเลยนะคะไม่เคยส่งต่อให้กับใครอีกนะคะเหมือนแกะกล่องมาจากโรงงานนะคะดังนั้นเนี่ยคือทั้งหมดทั้งมวลที่พี่เอามาพูดวันนี้นะคะถือว่าเป็นข้อดีประมาณ8ข้อเนาะที่เป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมหลายๆท่านหลายๆคนนะคะที่ขับรถเกียร์ธรรมดาเป็นเนี่ยถึงยังชอบแล้วก็ยังหลงไหล ในความที่เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่นะคะ หลายๆคนฟังแล้วขับออโต้เป็นอยู่แล้ว ถ้าลองฝึกขับเกียร์ธรรมดาเป็นบ้างจะสนุกไหมอันนี้ต้องไปลองกันดูนะคะ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ เพราะถ้าเราขับรถเป็นทั้งสองแบบใช่ไหมคะ ทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ ก็น่าจะทำให้เวลาเราเดินทางไปไหนแล้วว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไร มีรถแบบไหนเราก็ใช้ได้ทั้งหมดนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ